สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Anocha Butree นักศึกษาชั้นปีที่ 4 แขนงเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ วันนี้นะคะ ดิฉันจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับการจัดการสุกรนะคะ ซึ่งการจัดการสุกรเนี่ยมันมีหลายระยะนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ดิฉันได้ยกตัวอย่างการจัดการสุกรแรกเกิดมาให้ชมกันค่ะ ว่ามีวิธีการดูแลแล้วก็วิธีการปฏิบัติอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
การจัดการสุกรแรกเกิด แม่สุกรก่อนคลอด 24 ชั่วโมง จะมีน้ำนมไหลออกมาจากเต้านม ลูกสุกรแรกคลอดควรดูแลและปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1. การให้อาหารแม่สุกรถ้าเป็นไปได้ในช่วงก่อนและหลังคลอด 12 ชั่วโมง ไม่ต้องให้อาหารเลยนอกจากน้ำสะอาดเพียงอย่างเดียว แล้วก็มีการอาบน้ำให้แม่สุกรในตอนกลางวันเพื่อลดอาการเครียดค่ะ 2. การจัดเตรียมวัสดุรองพื้นสำหรับลูกสุกร ควรจัดเตรียมไว้ล่วงหน้า 1-2 วันก่อนที่แม่สุกรจะคลอดนะคะ วัสดุที่เตรียมไว้ได้แก่ 1. ฟางแห้งหรือว่าหญ้าแห้งนะคะ 2. กล่องกระสอบที่แห้งแล้วก็สะอาดแล้วนะคะ 3. การจัดเตรียมเครื่องมือเครื่องใช้ในการปฐมพยาบาล ไว้ใช้ระหว่างสุกรกำลังคลอดนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ผ้าแห้งที่สะอาด 2-3 ผืนนะคะ ไว้สำหรับเช็ดตัวลูกสุกรที่คลอดออกมาใหม่ๆค่ะ 2. ครีมตัดเขี้ยวค่ะ 3. ครีมตัดหางนะคะ ใช้เป็นเครื่องตัดหางแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ 4 ทิงเจอร์ไอโอดีนค่ะ 4. เมื่อสุกรคลอดออกมาใหม่ๆนะคะ ให้ใช้ผ้าสะอาดหรือว่าฟางที่แห้งนะคะ เช็ดตัวลูกสุกรให้แห้ง แล้วก็ควักเอาน้ำเมือกในปากแล้วก็จมูกออกค่ะ การควักเอาน้ำเมือกออกเพื่อให้ลูกสุกรหายใจได้สะดวกนะคะ 5. การตัดสายสะดือ ใช้ด้ายผูกสายสะดือให้ห่างจากพื้นท้องประมาณ 1-2 นิ้ว ตัดสายสะดือด้วยกรรไกร ทารอยแผลด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ แต่ว่าที่ฟาร์มไม่มีการตัดสายสะดือนะคะ แต่จะมีการผูกด้ายบางตัวที่สะดือขาดและสั้นเกินไป และมีเลือดไหลออกมาค่ะ 6. การตัดเขี้ยวค่ะ ต้องตัดเขี้ยวออกให้หมด เพื่อป้องกันลูกสุกรกัดเต้านมแม่สุกรให้เป็นแผลนะคะ ในขณะที่แย่งกันดูดนมค่ะ เขี้ยวจะมีทั้งหมด 8 ซี่ ข้างบน 4 ซี่ แล้วก็ข้างล่าง 4 ซี่ค่ะ 7. การตัดหาง การตัดหางลูกสุกรเป็นการป้องกันการกัดหางกัน ดังนั้นจะตัดทั้งลูกสุกรตัวผู้แล้วก็สุกรตัวเมียค่ะ เมื่ออายุ 1 วันหรือตัดหลังจากที่คลอดออกมาทันทีค่ะ ตัดหางออก1/3ของความยาวหางค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทาด้วยทิงเจอร์ไอโอดีนเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคค่ะ และนำลูกสุกรที่ตัดหางแล้วนะคะ ไปกินนมน้ำเหลืองจากเต้านมแม่สุกรได้เลยค่ะ 8 นะคะ รีบนำลูกสุกรกินนมน้ำเหลืองจากเต้านมแม่สุกรนะคะ ซึ่งในนมน้ำเหลืองเนี่ยจะมีสารอาหารและภูมิคุ้มกันโรคให้กับลูกสุกรค่ะ ดังนั้นลูกสุกรจึงจำเป็นต้องได้รับภูมิคุ้มกันจากนมน้ำเหลืองค่ะ 9. ลูกสุกรในระยะ 15 วันแรกนะคะ ต้องการความอบอุ่น ต้องจัดหาหลอดไฟกกนะคะ หลังจากผ่านไป 15 วันแรกแล้วให้ใช้กล่องกระสอบแทนไฟกกได้ค่ะ 10 นะคะ ลูกสุกรอายุ 1-3 วัน ให้ฉีดธาตุเหล็กเข้ากล้ามเนื้อนะคะ ตัวละ 2 ซีซี เพื่อเป็นการป้องกันโรคโลหิตจางค่ะ 11 ลูกสุกรอายุ 10 วัน เริ่มให้อาหารสุกรนม หรืออาหารสุกรอ่อน อาหารเลียราง เพื่อฝึกให้ลูกสุกรกินอาหารโดยให้ทีละน้อยแต่บ่อยครั้งค่ะ ลูกสุกรทั่วไปหย่านมเมื่ออายุ 28 วันหรือ 4 สัปดาห์ค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณิตฟาร์มนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการเก็บข้อมูลและฝึกงานค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ